อืม เฮ้ยแกเราก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้วนะเว้ย เฮ้ยแกเราก็รู้จักกันมานานแล้วนะเว้ยแกไม่รู้สึกอะไรกับฉันบ้างเหรอวะ
คัดคัดคัดนางเอกใบไอ้เหี้ย
เธอ ทำงานเหนื่อยไหมเนี่ยวันเนี้ยกินข้าวหรือยัง กินข้าวด้วยกันไหม อ่ะใกล้เที่ยงละไปกินข้าวเราเปล่า
ไม่ไปอ่ะเราไปกับผัว
โอเคไปก่อนละ
อืม
โอเค
เหี้ยเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
คัด
แยกย้าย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 ไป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 
คัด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 
แยกย้าย คัดคัดคัดแยกย้ายแยกย้ายแยกย้ายไป้าป้า